สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโค้ทผ้าบางนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
เอา
เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก แปดสิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ หกสิบสาม บาทนะคะ ประมาณการขออนุญาตประมาณการก่อนค่ะ ลูกค้าจ๋า หกสิบสาม บาทนะคะ น้ำต้องดึงฝั่งโน้นเลยนะคะนะ น่าจะดึงฝั่งโน้นแล้วออกเลย ได้ไหมคะ
อีกเส้นหนึ่งตรงนี้
เส้นหนึ่งน่าจะอีกฝั่งโน้นเลยไหม
ฝั่งนู้นค่ะ
มันไม่ถึงปุ่มเลยอะ อ่ะ ลูกค้าจ๋า เป็นเสื้อโค้ทผ้าบาง เดี๋ยวเรามาดูกัน น้ำหนัก แปดสิบ กิโล
โอ้
ว้าย
ย
ในราคาค่ะลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ
อ่ะน้ำดึงไว้ก่อนนะคะแป๊บนึง
อึ๊บโอ้ยคนตัด
อ่ะเดี๋ยวขอพนักงานผู้ชายคนหนึ่งค่ะยกยกก้อนผ้าให้ให้หน่อยแป๊บนึง
คน คนตัดก็ไม่ตัดเนาะ อ่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
คือสดสดจริงๆ คือตัดกันให้เห็นจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าว่าเป็นกระสอบใหม่นะคะ
อ่ะยกขึ้นเลย
ตัดกันแบบนี้เลยนะคะ จะหล่มนิดนึงหล่มนิดนึงเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ปาดเป็นแจ็คเก็ตนะคะ เป็นโค้ทนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าบางนะคะอ่ะสวยๆแบบนี้สีสันแบบนี้เลยนะคะ สีประมาณนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรอผ้าปูนิดนึงนะคะ
อ่ะ
อ่ะมาแล้ว
ลูกค้าจ๋า สดสดใหม่ใหม่ถ้าใหม่กว่านี้คือมาจากทะเลแล้วนะ
ใช่ค่ะ
สดสดใหม่ๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นโค้ทผ้าบางนะคะ
ใช่ค่ะ
มีเยอะไหมเนาะ
มีไม่เยอะนะคะสินค้ามีไม่เยอะนะคะ
มีเยอะไหมเนาะเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะเหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้ว เอฟ ได้ เอฟ ก่อนเลยค่ะน้ำค่ะ เอฟได้
ใช่ค่ะ
เอฟ ก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนหกสิบสาม หกสิบสี่บาทนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆเอาสวยเด้อ
สวยค่ะ
ลูกค้าจ๋าดูค่ะ
ไม่ใหม่
ใช่ค่ะใหม่มาก
ใหม่จริง
ใหม่เลย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นโค้ทผ้าบางลูกค้าจ๋าเป็นโค้ทผ้าบางกระสอบใหญ่พอไหมลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใหม่ทำไมยอมแพ้เรื่องใหม่เลยค่ะน้ำค่ะใหม่มากค่ะ
ใหม่เลย กระดุม
ใหม่จริงค่ะน้ำค่ะใหม่จริงใหม่จังค่ะลูกค้าจ๋าใหม่มากอ่ะเดี๋ยวขอลองได้ไหมอ่ะอยากลองมากแต่ว่าแบรนด์เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องแบรนด์นี่หลากหลายส่วนใหญ่เป็นแบรนด์บ้านเขาเนาะก็จะเป็นแบรนด์ทางเกาหลีนะคะลูกค้าจ๋าต้องไปดูทีนึงแต่ว่าใหม่อ่ะใหม่เลยค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเป็นเกรด
ใหม่ค่ะ
A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะส สไตล์คล้ายๆกับโค้ทเกาหลีอ่ะไม่ใช่ขออภัยค่ะอ่ะสไตล์คล้ายๆกับโค้ทเข็มขัด
อ่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เข็มขัดทุกตัวนะ ใช้คนไทยเราเลย
ใช่ค่ะ
ใช้คนไทยเราลูกค้าจะจะมีทั้งเป็นตัวยาวแบบนี้ แล้วก็ประมาณเข่าแล้วเลยเข่า
อ่ะ
นะลูกค้าขามีคาคะมานะคะ
เหมาะมากกับหน้านี้ค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะมากนะคะจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ เอฟ ไปได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายสีสันนะคะค่ะมาเลยผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีค่ะลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันได้นะคะ
ใช่ ค่ะคือถ้าเป็นผู้ชายก็แล้วแต่สะดวกอยากใส่นะคะลูกค้าค่ะสามารถใส่ด้วยกันได้น้ำที่ได้แล้ว
อะไรคะ
มือสระหนึ่ง
อ่ะไปห้อยมันเลย
มือสระหนึ่งมือหนึ่งแต่ว่าใหม่จริงใหม่จังลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าจ้า เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าจ่ายยอด เจ็ดพันห้าร้อย บาทและเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่าชอบกระสอบใหม่ก็ไปลุ้นลูกค้าจ๋าหรือว่าจะชอบรีวิวค่ะลูกค้าจ๋าก็เอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครที่อยากเข้ามาดูสินค้านะคะสามารถเข้ามาดูที่บริษัทได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
บริษัทเราเปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นนะคะเข้ามาดูก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามาเลือกดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะน้ำค่ะ
อ่ะสวยเลยเอาพี่เอาสวยแท้
ต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการขึ้นอยู่กับไซส์ค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับไซส์ถ้าไซส์ใหญ่ๆเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์เล็กๆเยอะๆต้นทุนอาจจะแบบว่าลดอุ้ยตัวป้าโถ ปื๊ดน้ำ
สวย
คือไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวต่างประเทศนะประเทศไทยเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นโค้ทผ้าบางค่ะน้ำค่ะใส่ได้ตลอดเลยใส่เล่นใส่เที่ยวอ่าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆต้องเอาไปซักรีดรอนะ
ใช่ค่ะ
หนาวเรามีของขายค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีค่ะน้ำค่ะ
เรื่องของสีคะนะคะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีอ่อนมีมาปนมาหมดนะลูกค้าจ๋าอาจจะมีเป็นบางตัวที่มีเข็มขัดบ้างไม่มีเข็มขัดบ้างค่ะค่ามานะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็คะเลยเน้นเป็นประมาณ เอ็ม แอล นะหนูว่า
ใช่ค่ะ
ไซส์ประมาณ เอ็ม แอลนะคะลูกค้าจ๋าใช่ค่ะไซส์บ้านเราเลย
ไซส์พอดีเนาะ
ไซส์บ้านเราเอามี
ไซส์พอดีเลยอะค่ะ
บางตัวมี hood บางตัวไม่มี
จ้ะ
hood นะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ตัวนะคะคะมากนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เรื่องความใหม่ยอมแพ้เขาเลยลูกค้าจ๋าใหม่จริงใหม่จังคุณภาพเกรดเออย่ารอช้าลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เอฟ ได้เลยนะพี่อยากใส่ทุกตัวเลย
อ่ะ
อยากใส่ทุกตัวเลยนะดูค่ะน้ำดูดิ
อยากได้ทุกตัวเลย
สี
สวยสีสวย
จะเป็นโทนสีอะไรก็ใส่ได้ยิ่งเป็นบางตัวนะลูกค้าจ๋าเหมือนมือหนึ่งมากนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาไปรีดๆดีๆนะขายสองร้อยห้าสิบค่ะ
อะไร
สองร้อยแปดสิบค่ะสามสี่ร้อยห้าหกร้อยได้เลยอุ้ยเฟดค่ะ
อ่ะพี่แอว เฟดไหมคะ เฟดไหมคะ
เฟดน้ำ
เฟดก็มาค่ะแต่ว่าหนูใส่ไม่ได้นะ
เฟด เฟดค่ะแล้วก็มือหนึ่งด้วยมือหนึ่งด้วย
น่าประมาณไซส์ L
มือหนึ่งไซส์ L เลยนะเนี่ยยืดเยอะแต่ว่าถ้าคนไซส์
ใช่ค่ะน่าจะประมาณไซส์ L
M ใส่ด้วยกันได้
ใช่ค่ะ
น้ำแล้ว S ก็ได้ได้นะ
อ่ะได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบบว่ารัดรูปเนี่ยอันนี้ L นะแต่ว่าใส่แล้วสวยเลยลูกค้าจ๋าแล้วบางตัวมีเข็มขัดด้วยนะลูกค้าคะบางตัวมีทั้งเข็มขัดและไม่เข็มขัดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครที่ชอบใส่งานโค้ทประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะไลฟ์สดคงสดขายนะคะหรือว่าจะขายออกต่างประเทศนะคะต้องหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานโค้ทนะคะโค้ทแบบผ้าบาง
ได้ค่ะ
ไม่ได้ผ้าหนาไม่ได้เทอะทะไม่ถึงขั้นเป็นขนฟงขน
ใช่ค่ะ
fur นะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าบางนะคะสวยๆอ่ะ
สวยจริง
แล้วใหม่อ่ะ
ใหม่จริง
ใหม่เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ใหม่จริงค่ะ
อาจจะมีแบบว่ากระดุมเสียหายบ้างนะคะลูกค้าจ๋าที่จะเจอเนาะอันนี้สวยอ่ะอุ้ยนี่ทรงสวยมาก
อุ้ยเป็นแฟชั่นเลย
มีเข็มขัดข้างหลังนะคะ
อุ้ยอยากลองมากแต่น้ำพี่ว่าเป็นเป็นกระโปรงตัวเดียวเลยได้ไหม
สวยเนาะ อ่ะได้เลย
เป็นโดดโดดใส่กับแบบว่าใส่ตัวเดียวจบเลย
สวยอ่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใส่เป็นคงเป็นโค้ทแล้วใส่ตัวเดียวโดดๆได้เลย
ได้
หรือว่าใส่เลกกิ้งอ่าสามารถซื้อคุยคู่กับเลกกิ้งก็ได้
ได้
หรือแม้แต่เป็นกางเกงค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ากางเกงยีนก็ได้นะคะ
นี่มีเข็มขัดอีกแล้วค่ะลูกค้าจากข้างหลังนะคะสวยสวย
ป้าสวย ป้าดูค่ะความใหม่
สวย
ป้าลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกได้เลยว่ามีกี่กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าเรือไม่เยอะแล้วน้ำค่ะซื้อสามลูก
อ่ะซื้อ
ได้เลยทันที หนึ่งพัน บาทส่วนลด
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกด้วย
ได้เป็นสมาชิกบัคด้วย ใช่ค่ะป้าได้อีกแล้วนะ
ป้าสวยพี่เอาสีดำหนูก็ว่าสวยนะ
ป้า สวยพี่ว่าได้ทุกสีนะ
สีดำก็สวยนะคะ
ได้ได้ทุกได้ทุกโทนสีค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
จะชอบสีไหนก็ใส่ได้นะคะลูกค้าค่ะแล้วแต่ลูกค้าสะดวกแต่ว่าอยู่ในนี้ค่ะมาหมดเลยเกรด
ใช่ค่ะ
A ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวยมากลูกค้าจ๋าเป็นสีเขียวๆแบบเหลื่อมๆอ่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
เขียวเขียวมิ้นท์ไหมคะ
สีสวยมากมันมันไม่ใช่เขียวมิ้นท์แต่มันเป็นแบบเหลื่อมๆอะค่ะลูกค้าจ๋าสวยมากใช่ค่ะ
เขียวเงาไหมคะ เขียวเงาเงา ได้หมดเลยค่ะ
หรือว่าจะเป็นสีนี้ก็สวยนะคะพี่อ๋อคะ
พี่ว่าได้ทุกสีเนาะ
เนี่ย สีแบบเนี้ย
สไตล์แบบนี้น้ำค่ะดู
อ่ะวิเก๋
เป็นเก๋ๆบางคนไม่ชอบสีฉูดฉาดก็เอาสไตล์เรียบๆก็ได้
สวย ใช่ค่ะ เนี่ย นี่ก็สวย
ป้าได้ทุกตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ทุกตัวเลยลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าชอบ เอฟ ได้หรือจะรับเป็นถุงใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ คุ้มมากลูกค้าจ๋าแล้วก็ยั่วด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเกรด A แบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะสวยๆยั่วๆนะคะ
ใช่ค่ะสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า เอฟ ได้เลยนะคะสวยแบบนี้เกรด A แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋ามีที่บัคนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆอ่ะแต่ว่าอย่างที่แจ้งนะคะมีกระดุมเสียหายนะคะลูกค้าจ๋ามีกระดุมแตกบ้างเนาะลูกค้าต้องไปดูทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ไปซักทำความสะอาดซักรีดเนาะใส่ไม้คงไม้แขวนค่ะลูกค้าจ๋าขายแบบตามไลฟ์สดตามตลาดนัดตามทั่วไปได้หมดขึ้นลงขึ้นร้านนะคะหรือแม้แต่ขึ้นห้างก็ขายได้ค่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้หมดค่ะ ได้หมดน้ำ
เอาต้องผูกเข็มขัด
ได้สู้โตเมีย
ผูกเข็มขัดค่ะ
คือลูกค้าจ๋าคือบางบางครั้งคนไซส์คนไซส์ S ใส่ไซส์ M ใส่ไซส์ L ค่ะน้ำค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าต้องเป็นไซส์ที่แบบไซส์ใหญ่เพิ่มเติม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถใส่ได้น้ำดูค่ะป๊าด
ผูกเข็มขัดเลย
เข็มขัดก็ได้บ่เข็มขัดก็ได้ คือบางตัวแบบว่าเรายังไม่ให้เขาขายตัวจะเห็นรูปทรงที่ยากแต่ว่าบอกได้คำเดียวลูกค้าที่ได้กระสอบนี้ไปนะโอ้โหลูกค้าจ๋าขายสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
สามสี่ร้อยได้เลย
ได้เลย
แล้วแบบว่าไปเที่ยวทั่วๆไปค่ะน้ำค่ะขึ้นคงขึ้นเขาต่างประเทศได้หมดเลยนะคะ
ป้าสีนี้ สีแดงคือยั่วมาก
แรงอ่ะแรงอ่ะ
สีแดงคือเลิศมากค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครสายหวานๆก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าก็มีมาเหมือนกัน
ค่ะ น้ำเป็นแฝดไหม
ไหนอุ้ยเฟด
แฝดไหมคะ
เฟดค่ะพี่เอาหนูจบด้วยสีแดงแล้วกัน
แสดงว่าแฝดมาเยอะนะ
เบอร์เบอรี่ไหมคะ
แฝด ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ
แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์อะไรอุ้ยน้ำอ่ะ
แต่คนละป้ายนะคะพี่อ๋อคะ
คืออยากใส่ทุกตัวเลย อยากลองใส่ทุกตัวเลยอะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทัวร์รายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อโค้ทผ้าบางนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก แปดสิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ หกสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ Facebook นะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้ค่ะบริษัทเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ